หเม็ดก่อนนอนลดการจำุดภูมิแพ้บาลานยูคอลด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันจมูกข้าวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายลูข่าวบำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสมลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นเห็ดยามาบุชิตะเกะออกฤทธิต้านอนุมูลอิสระและต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อนลดไขมันในเลือดเห็ดชิตาเกะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวน้ำมันงาลดการอักเสบขิงกระตุ้นภูมิคุ้มกันขับเหงือ่อขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟอ้อถังเช่าเพิ่มความจำป้องกันโรคความจำเสือ่อมเห็ดหลินจือผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้นอนหลับได้สนิทเพียงวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัสรักษาอาการปวดหัวและไมเกรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจลดคอเลสเตอรอลบำรุงสมองและระบบประสาทผ่านมาตรฐานการรับรองจากอ,อยอและเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้องการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริมและรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ ัวน,นี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง13ชนิดเลยค่ะทานดูแล้วอาการดีขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยค่ะพิมพ์เริ่มทาน10วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนําเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลยทานแล้วไซนัสหายนะครับใครอยากหายรีบทานเลยนะครับอันนี้ผมทานและเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับพอทานไปได้สักระยะหนึ่ง ผมทึ่งเลยนะครับอาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงในยอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยตื่นนอนมาตอนเช้าไม่แสบพุงจมูกไม่มีน้ำมูกที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นตอนนี้ทานหมดไป2กระปุกแล้วนะคะมีคอนเฟิร์มได้เลยค่ะสาอาทิตย์คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอนพิเศษเซ็ตสุดคุม้มซื้อสแถมห ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง